เดี๋ยวจะมาซื้อหอไอเฟล
หอไอ เฟล
La Tour Eiffel กี่บาท
อันเท่าไหร่
อันเท่าไหร่
ห้าอัน1 ยูโรละอันเล็กละไม่แพง
หกได้ไหม
5 อัน 1 ยูโร
ห้าอันเล็ก1 ยูโร
5 อันเล็ก
1 ยูโร
1 ยูโร
อ่า
หกได้ไหม
ไม่แพง
เดี๋ยวเดี๋ยวหกอันเล็ก 1 ยูโรได้ไหม
หกอัน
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 หกอันโอเคงั้นเอาสองเลย
โอเคได้
2 ยูโร
2 ยูโร
เออ2 ยูโร
ได้กี่อัน
ได้กี่อัน
โอเค
ได้กี่อัน
12อัน
12
10
อ่า
Speak Thai very good นะ
Thank you.
อันเอาสีนี้
เลือกกันเลย
เอาสีนี้
เอาสีนี้เท่านั้น
สองอัน
เออ
สี่
เออ
หก
เออ อันนี้หกนะ
สองอัน
เออ
สี่
อ่า
หก
อ่า
สองอัน
มีถุงไหม
ถุง
ถุงมีถุงด้วย
ถุง
มีถุงให้ด้วย
ถุงถุง
มีถุง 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 ถุงเละเทะมาก ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยว2 ยูโร อ่ะ2 ยูโร
สองอันยูโรอ่ะอันใหญ่
ขอบคุณครับ
อันใหญ่ อันใหญ่ อันใหญ่เท่าไหร่
6 ยูโร
6 ยูโร ไม่เอาแพง
โอเคสองอัน10ไม่แพงแล้วสบาย
โอ้พูดเก่งมาก
สองอัน10อะไรนะ
สองอัน10บาท
สองอัน10ล่ะ ไม่เอาแล้ว เอาแค่นี้ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ
<laughs>
พูดเก่งมาก
เยี่ยม
โอเคปะอ่ะดูหอไอเฟลก่อน เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนกัน เราอยู่ที่เหวไอฟอเราอยู่ที่เหวนะคะ
นั้น
ตอนนี้ต้องระวังตกเหวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหวไอฟอนั่นเอง
นั่นก็คือ
จ๋า
หอไอเฟล นั่นเอง
I got it.
You like this one?
No, thank you. คนนี้พูดไทยไม่ได้
Why?
ไทยแลนด์ ไทย ลง
Thailand, you like price for you.
No, thank you.
<laughs>
Bye.
บาย
<laughs>